สวัสดีครับพี่นุจากช่อง classic nu ครับวันนี้พี่นุจะมารีวิวของกินอร่อยๆจากเซเว่นนะครับและวันนี้ของกินที่พี่นุจะเอามารีวิวให้ดูนะครับนั่นก็คือนี่ครับพุดดิ้งช็อกโกมอลภูเขาไฟนะครับพี่นุก็อยากกินมาหลายวันแล้วนะครับแล้วก็แวะเซเว่นก็หมดตลอดเลยนะครับวันนี้เจอนะครับแล้วก็เหลืออันสุดท้ายด้วยนะครับวันนี้พี่นุก็จะมาแกะรีวิวให้น้องๆดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเริ่มแกะกันเลยนะครับ อืม นี่ครับมัน มันบอกว่าให้ดึงตรงนี้นะครับ อ่าตอนนี้พี่นุก็ดึงสติกเกอร์มันออกมาแล้วนะครับมันก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ว้าวมันก็จะมีตัวพุดดิ้งนะครับนี่แล้วก็จะมีซองนี้ก็จะมีผงผงมาให้ใส่ด้วยนะครับต้องแกะอันนี้ด้วยนะเพราะว่าเขาต้องใช้ตัวนี้เป็นถ้วยนะครับเดี๋ยวเราแกะสติกเกอร์ออกก่อน ตรงนี้นะครับก็จะมีวิธีกินด้วยนะวิธีทำนะครับก่อนที่เราจะกินนะครับเดี๋ยวเราแกะตัวนี้ออกมาก่อนดีกว่า อ่า ขั้นตอนความอร่อยนะครับหนึ่งเขาก็บอกว่าเปิดฝาและฟิล์มออกประกบฝาให้สนิทแล้วหมุนคว่ำถ้วยลงนะครับ อ่ะเราลองเลยดีกว่านะครับ อันนี้เราดึง ตัวนี้ออกก่อนนะครับว้าว มันเป็นน้ำข้นๆนะครับ มันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับคล้ายๆน้ำของน้ำโอวัลตินนะครับเห็นไหม เขาก็บอกว่าให้เอาอันนี้คว่ำลงไปนะครับ คว่ำไปแบบนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็พลิกใช่ไหม พลิกเลยปึ๊บ ตอนนี้น้ำมันไหลลงมาแล้วนะครับแล้วก็บีบตัวนี้ด้วย เฮ้ยมันยังไม่ลงเลยอ่ะ เฮ้ยลงมายัง เหมือนลงไปแล้วนะ นี่ครับว้าวครับมันได้แล้ว นี่นะสีก็จะเหมือนแบบคล้ายๆโอวัลตินแหละครับแล้วก็ ขั้นตอนที่สองนะครับให้ โรยผงช็อกโกแลตมอลต์ลงไปนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะโรยผงนะครับ เฮ้ยมันซึมซึมเข้าไปเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ รู้สึกหิวอ่ะเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ มารีวิวก่อนนะครับ โอ้ หมดยัง โอเคครับนี่ครับแล้วตอนนี้มันก็เป็น พุดดิ้งภูเขาไฟแล้วนะครับแล้วตอนนี้พี่นุ๊กก็ได้พุดดิ้งช็อกโกมอลภูเขาไฟแล้วนะครับแล้วตอนนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาชิมกันนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงแล้วก็อร่อยแค่ไหนนะครับถ้าน้องๆคนไหนที่เคยกินแล้วนะครับก็คอมเมนต์บอกพี่นุด้วยนะครับว่าอร่อยไหมนะครับเดี๋ยวพี่นุลองชิมก่อนนะครับ ชิมน้ำมันได้ก่อนปะชิมน้ำอยากชิมน้ำมันนะ อืม อร่อยอะ แต่รสชาติมันเหมือนแบบโอวัลตินเลยอะครับลองชิมเนื้อมันบ้างดีกว่าเดี๋ยวลองชิมก่อนนะ อืม อร่อยมาก อืมต่อเนื่องเลยครับ เฮ้ย ผงมันแบบว่าแข็งตัวดูดิ มันแข็งตัวแล้วแบบคือมันไม่ตกอะพอเอาช้อนไปโดนอะ มันก็เป็นอย่างนี้เลยอะเห็นปะ เนี่ย เราสามารถเอาภูเขาไฟออกก่อนก็ได้นะครับ เนี่ย <laughs> แล้วมันก็เหลือแต่พุดดิ้งนะครับแล้วเราก็เอาภูเขาไฟกลับเข้าไปเหมือนเก่า ว้าวเดี๋ยววันนี้เราจะกินภูเขาไฟแล้วครับ รสชาติอืม ก็ ก็เหมือนโอวัลตินนั่นแหละครับแต่ก็มีวุ้นด้วยอ่ะ แต่สรุปแล้วอร่อยอ่ะ ราคายี่สิบบาทก็ไม่แพงนะครับ ชอบน้ำมันที่สุดเลยอ่ะ กลิ่นของมอสก็จะหอมมากๆเลยนะครับ อืม ก็น้องๆคนไหนที่สนใจอยากลองชิมนะครับก็ลองไปหาซื้อกันที่เซเว่นนะครับแล้วก็ กินแล้วมันเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกพี่นูบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้รีวิวพุดดิ้งภูเขาไฟจากเซเว่นนะครับพี่นุก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่นุด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นุด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่นุต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ